พามาเมือง เตรียมหลุมปลูกนะครับ โดยใช้สว่านมือ <laughs> สว่านเจาะดิน เป็นสว่าน เฮ็ดไว้โดนแล้วนะครับ พอดี ช่วงเฮ็ดมันดินมันแจนมันลองเมืองแล้วมันใส่บ่ได้ <laughs> พอดีช่วงนี้ฝนตก ดูนะครับ ก็เลยสิมา เจาะรูไว้เจาะดินไว้ เพื่อว่าหาต้นไม้มาปลูก เพราะว่า เอา ฟักทองมาลงแล้วรู้สึกว่า หญ้าหัดมันเป็นอยู่ รู้สึกว่าติดอยู่ แต่ว่า บ่งามเพราะว่าต้องคงที่ต้องใส่ปุ๋ย ก็เลยเอา สว่านเจาะดิน เฮ็ดไว้โดนแล้วล่ะครับ เคยลงในคลิปหนึ่งแล้ว มาเจาะ รู้สึกว่าได้ผลอยู่ครับได้ผลอยู่แต่ว่าถ้าต้องให้มันดินอ่อนนะครับ ต้องให้ดินมันนิ่ม นะครับ นี่คือสว่านเจาะดิน ผลิต เฮ็ดเองลองมึง <laughs> ครับ เจาะหลุมเจาะลึกส่ำใดก็ได้นะครับ แล้วตานี้ก็สิเอา ปุ๋ยคอกมาลง จักหน่อยแล้วยังจะหาต้นไม้มาปลูกนะครับ มื้อนี้เจาะได้หลายหลุมอยู่ครับ มื้อนี้ทดลองมึง อันนี้คือปลูกธงเทงไทยนะครับ ก็คือว่าสิเอา ธงเทงฝรั่งมาลงลองมึงนะครับ ว่าเพิ่นบ่อาจสิบ่มักเลาะๆริมน้ำก็ได้ อาจสิมัก พื้นที่เป็น นี่เป็นเดินสำหรับ จงไว้ถ้าเพิ่น วัดเพิ่นมา แห่อุปคุตนะครับยามเดือนมีนาพุ่นล่ะนะครับ แต่ว่าก็สิ พยายามปลูกพืชล้มลุกนะครับ แต่ว่าถึงยามเพิ่นมาแห่อุปคุตหรือว่าลานนี่เขาเอิ้นลานพระเวสสันดรนะครับ เพิ่นมาแห่อุปคุตอยู่ในสานี่แหละ พยายามปลูกต้นไม้ล้มลุก เพื่อว่าบ่ให้มันอายุ บ่ให้มันอยู่โดนนะครับ ถึงประมาณ 3-4 เดือนก็เฮาก็เก็บนะครับ ครับ เสียบแล้วก็หมุนลงไปนะครับแต่ว่านี่ต้องใช้สองมือต้องใช้แรงหลายเติบจักหน่อยนะครับ เลย มือหนึ่งถือกล้องอยู่เลย <laughs> ต้อง เฮ็ดแล้วก็จั่งมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ พอนั่นแล้วเราก็ ดึงขึ้นมาเนาะครับดึงขึ้นมาก็สิได้ดินขึ้นมานำนี่ล่ะ นี่ครับ พอเราหมุนลงไปแล้วเราก็ อยากได้ลึกปานใดก็หมุนเอานะครับ มันดินมันจะขึ้นมานำจั่งซี้นะครับ นี่ครับหมุน ได้ปานนี้นะครับได้ประมาณนี้แหละครับ